ท่าน
เป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้เฮียจิ๋วฟังหน่อย น้องอาชีอ่ะ
ก็ หมอบอกว่าเนื้อที่ตัดไปโปะ ตรงแผลมัน ไม่สมานกับเนื้ออื่นค่ะมันเป็นเนื้อตาย แล้วก็
อืม
ต้องผ่าออกเพราะว่าถ้าเอาไว้เดี๋ยวมันติดเชื้อแล้วก็การผ่าครั้งนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันต้องไปถูกเส้นเลือดด้วยอะไรด้วย ก็
อืม
น้องต้องผ่าใหม่หมดเลยค่ะถ้าพูดง่ายๆช่วงที่แผลที่เปิดอะค่ะแล้วก็วันนี้หนูไปทันที่ว่าหมอกำลังทำแผลแต่หนูไม่ได้ดูแผลจริงนะคะหนูดูแผลที่หมอเขาถ่ายรูปไว้
โอ้ ครับ
ให้ดู
อืมเป็นยังไง
หมอเขาถามหนูอยู่ว่ากล้าดูไหมหนูก็เลยดูค่ะ
ครับ
ใจดูแหละก็คือแผลมันเปิดตั้งแต่ตรง ข้อมือ จนยาวไปเกือบถึงข้อศอก
อืม
ก็คือแผลเปิดไว้อย่างนั้นเลยค่ะไม่มีการเย็บไม่มีการอะไรแล้วก็มีคล้ายๆกับ เหล็ก แต่ว่าเหล็กไม่ใหญ่นะคะก็คือเหมือนกับว่ายึดกระดูกตัวบนกับตัวล่างให้มันเชื่อมกันเพราะว่าหมอบอกว่ามันขาดไปเลยก็เลยต้องใส่ แต่ว่าเส้นไม่ใหญ่ค่ะเส้นเล็กๆแต่ทีนี้ไอ้เนื้อที่ตายอ่ะมันอยู่ตรงถ้าเราหงายมือหงายข้อมือขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ตรงข้างหน้าเลยข้างบนช่วงระหว่าง
อืม อืม
ที่มือที่ขาดไป
ครับ
คือก้อนนั้นทั้งก้อนเลยก็คือหมอบอกต้องฟ้านตรงนั้นออก แล้วก็ผ่าใหม่แล้วแต่ก่อนอื่นก่อนที่น้องจะเข้าการรับการผ่าก็คือต้องไปฉายเขาเรียกว่าอะไรไปทำเหมือนกับมุดอุโมงค์อะไรพวกนี้ค่ะเพื่อที่จะดูเส้นเลือดตรงช่วงต้นขาว่า
อืม
เส้นไหนใช้ได้อะไรได้เพื่อที่ว่าจะไปทดแทนเส้นนั้นเส้นที่ว่าหมอเขาจะต้องผ่าออกแล้วก็มีสิทธิ์เสี่ยงเพราะว่ามันต้องเหมือนกับว่าฉีดสีทึบอะไรเข้าไปในร่างกายเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วหมอบอกว่ามีเสี่ยงกับไต
อืม โอ้เหรอฮะโอ้
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกนี้คือ คนที่เป็นมะเร็งเขาก็ต้องฉีดเข้าไปก่อน เพื่อที่ว่าจะไปทีสแกนนะคะทำทีสแกน
ครับผม ฉีดสีเข้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือที่หมอบอกหนูเบื้องต้นนะคะ
อืม
ก็คืออาจจะมีเสี่ยงกับภาวะไตอาจจะเกิดภาวะไตวายได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
หมอเขาก็เลยแจ้งไว้ก็คือถามว่าหนูยอมไหมหนูก็ต้องยอมให้หมอเขาทำอะค่ะแต่เขาก็คือมีเอกสารให้หนูเซ็น
ครับ
แล้วก็หมอเขาบอกแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปทำการ เอ็กซเรย์ฟิล์มก่อนเพื่อที่ว่าจะดูว่ากระดูกตรงช่วงไหน แล้วก็เส้นอะไรตรงช่วงไหนที่มันมีปัญหาไหมอะไรไหมเผื่อมีปัญหาก็คือเขาก็จะได้ทำการผ่าตัดในครั้งนี้ไปเลย
ครับ
ก็
อ๋อ
หมอก็บอกว่าผ่าตัดใหญ่อีกรอบนึงอะค่ะ
โอ้ อ๋อ
ค่ะ
เสียวฟังแล้วเสียวหวาดเสียว
แต่คือใดๆแผลมันไม่ได้เป็นแค่ตรงนั้นตรงหลังมือค่ะตรงหลังมือ
เออ
จะอยู่ตรงช่วงหนูจะอธิบายอย่างนี้ เรามีร่องนิ้วทั้งหมด5ร่องถูกไหมคะแล้วน้องโดนกรีดเปิดไป2ร่อง
ครับผม อื ม
ต้องเปิดไว้อย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าหมอเขาบอกว่าช่วงนั้นคือมันขาดออกไปเลยและทีนี้คือถ้าเราเอาเราอย่างเนี้ยเราเอาเข้าไปต่อใหม่เนี่ยมันต้องเหมือนกับประมาณว่าระบายอากาศระบายอะไรพวกนี้ค่ะถ้าจะเป็นภาษาเรานะคะ
เออ ครับผม
ก็คือกรีดไว้เพื่อเปิดระบายอากาศ
โอ้
ก็คือก็เท่ากับว่าตอนนี้แผลที่ขาน้องมีทั้งหมด1 2 3 4จุดแล้ว เดี๋ยวน้องผ่าอีกน้องก็จะมีแผลเพิ่มไปอีกผ่าอีกรอบ
อืม
จากที่ว่าเมื่อ2 วัน 3 วันที่แล้วที่หนูถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้เฮียจิ๋วดูอ่ะ
ครับ
คืออันนั้นอ่ะ น้องขึ้นมาแล้วน้องพูดกับหนูแม่ มีผมให้หน่อยสิ แม่กินนู่นกินนี่
อืม
ซึ่งวันนี้น้องเงียบ น้องเงียบมากคุยกันว่าแม่ซื้อติมมาให้หน่อยแค่นั้นค่ะ แล้วน้องก็ไม่คุยไม่อะไรเหมือนอย่างเดิมน้องนอนอยู่อย่างเดียวตลอดเลย แล้วน้องก็โพสต์เฟซว่าต้องถ่ายอีกแล้วหรอ ไม่ไหวแล้วนะทนไม่ไหวแล้ว
อืม น้องกำลังคิดมากนะน้องกำลังคิดมากแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
เขากำลังสับสนแล้วก็เขากำลังต้องเหมือน มีการรู้ตัวข้างหน้าไม่เหมือนตอนที่เกิดอุบัติเหตุนั่นคือเขาไม่รู้ตัวแต่อันนี้มันรู้ตัวที่จะต้องอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเขา
ใช่
คาดหวังไม่รู้จะคาดหวัง อย่างไรว่ามันจะต้องรอดพ้นได้อย่างไร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้ว มันตัวน้อยอยู่เลยอ่ะ
คือแรกๆอ่ะเขาไปเห็นแผลเขาก็ยังไม่อะไรแต่เนี่ย2 วันเนี่ยเขาเห็นแผลเพราะว่าหมอให้เขาดูได้แล้ว ซึ่งเขาก็ยิ่ง
ครับ
คิดมากเข้าไปใหญ่อะค่ะ นั่นแหละ
อ๋อ
หนูก็เลยแบบว่า <laughs> หนูก็เลยไม่รู้จะยังไง
เดี๋ยว เฮียจิ๋วจะ หา วิธีขอให้เฮียจิ๋วเนี่ยคุยกับทางทีมแล้วก็ปรึกษากันว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะ
นะโอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเยี่ยมน้องด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเฮียว่างแล้วเดี๋ยวโทรไปหานะ
ค่ะ
โอเคจ้าแค่นี้นะสู้ๆนะจ้า
ค่ะ ค่ะเฮียขอบคุณค่ะ